อ้าวทำไมเราตบมืออยู่คนเดียว <laughs> ตลอด
ไม่ได้สบตา
ตลอด
แม่จ๋ายังนอนลุกไม่ขึ้น
แมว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 
โดนอีกแล้ว
โดนตลอด
แค่สบตาเนี่ยนะ
กบอุตส่าห์ร้อง อดอดให้ฟังทั้งคืน
เถิบเข้าไปหน่อยดีกว่า
ฮะใกล้ๆลุงอีกเหรอ
เออ
เดี๋ยวเราต้องก้มๆหน่อย
สวยหน่อยดิ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ
นะคะวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านของคุณ
นึกว่า ซ้อมเลยไหม
ลุงสุเวศภู่ระหงษ์นะคะ ซึ่งเป็นศิลปินประชาชนนะคะ ก็มันมีคำถามหลายคำถามที่อยากจะถามคุณลุงอะค่ะว่าความเป็นมาของคุณลุงเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง
โอ้ถามลึกมากเลยนะ
อ่ะโอเคเริ่มใหม่
อ่ะได้เลย
เวลาน้องนั่ง
ต้องถามว่าเดี๋ยว
เอามองกล้องใช่ไหม
ไม่
อะไรคะ
หันไปเหลือบคุณลุงนิดนึงแล้วก็เวลาพูดมองกล้อง
โจทย์ว่าผม
อันนี้ซ้อมก่อนนะ
ประทับใจในหลวงอย่างไร คือผมจะไม่ประทับใจอะไรที่ไม่รู้ซึ้ง
คำพูดผมไม่ถูก เรื่องอะไรลุง
พอคำว่าที่ปั๊บมองกล้องเลยทีนี้เราพูดไปคือการขอบคุณออกตรงนู้นเลยแล้ว สรุปก็คือ
สัมภาษณ์พี่โรจน์ต่อแล้วนะ
นึกออกไหมคือไหว้ตรงนี้กับให้เกียรติกับคนที่เขาดูเราเนี่ยคือเราสรุปแล้ว นึกออกไหมพอเราสรุปแล้วตอนนี้เราให้ แล้วก็ขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านที่ช
อ๋อ
มการสัมภาษณ์คุณลุงครั้งนี้
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องเพราะเราทำเนี่ยอย่างน้อยๆก็20เกือบ30นาทีเนี่ยเขาดูเราอยู่เนี่ยนึกออกไหมให้เกียรติเขาเขายกมือไหว้เขาแล้วยกมือไหว้คุณลุงสรุป มันคือลาแล้ว
ต้องขอ
ยกมือไหว้ก่อนแล้วค่อยพูด
ต้องบอกว่ารู้ว่าที่พูดกันเยอะ
พูดพร้อมกับป้าย
พึ่งจ๋าพึ่ง
ซ้อม
ขอบพระคุณค่ะคุณลุงอย่างนี้สิ
ต้องขอ
เออหันไป
ต้องพร้อมกันนี่
เดี๋ยวพี่ทำ acting ให้หนูดูแล้วหนูทำตาม
ภูมิกับนะ
ขอบ
ขอบคุณน้อมลงไปเลย
คุณลุงสุเวศภู่ระหงษ์นะคะ
หันมาที่กล้อง
ที่ให้เกียรติกับทีมงานกลุ่มดินรักฟ้า
ใช่หันมาที่กล้องใช่
แล้วไงต่อแล้วก็พูดไปเรื่อยๆ
ก็พูดไปเลยที่ว่า อะไรอะไรต่างๆที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยเสร็จเรียบร้อย
ที่ให้เกียรติไม่น่าจะต้องชี้ไปข้างหน้านะ
ที่ให้เกียรติ
ที่ให้เกียรติ
ที่ให้เกียรติที่ให้เกียรติกับ
ยืนเอาเฉยๆแหละ
ใช่ใช่
ทีมงานกลุ่มดินรักฟ้านะคะเพราะว่าเท่าที่เราได้สัมผัสกับชีวิตวิถีชีวิตของลุงซึ่งดำเนินรอยตามแนวพระราชดำรัสและ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงทำให้เรารู้ว่าคำว่าศิลปินของประชาชนศิลปินอะไร
ศิล
ศิลปินประชาชนมันมีความหมาย มันเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเรานะคะ คุณลุงสุเวศภู่ระหงษ์นะคะที่ให้เกียรติกับทีมงานกลุ่มดินรักฟ้าเท่าที่เราได้สัมผัสกับชีวิตของคุณลุงนะคะทำให้เราได้มีมุมมองแตกต่างคำว่าศิลปินประชาชนเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณลุงได้ยึดตามแนวกระแสพระราชดำรัส แล้วก็มาปฏิบัติจนมีลุงวันนี้นะคะกลุ่มดินรักฟ้าก็ขอขอบคุณคุณลุงมากค่ะที่ให้เกียรติกับทีมงานของพวกเรานะคะ ฮะขอบคุณ
ขอไหว้
หันไม่ไหว้คุณลุง
หันไปไหว้คุณลุง
โอเค
ตรงนี้ต่อได้เลยนะเนี่ย
ต่อ
ได้เลย
ตรงนี้เมื่อกี้ผ่านแล้วนะ
เมื่อกี้ได้แล้วสอง
หันไปไหว้คุณลุง หนึ่ง
ขอบคุณคุณลุงสุเวศผู้ละหงอีกครั้งนะคะที่ให้เราได้มาสัมภาษณ์วันนี้นะคะ
ไม่
มันดูไม่สวย
นะ
พอไหว้เสร็จปุ๊บ
นับไหม
ให้จังหวะกล้อง
ให้เขานับก่อนดิ
ขอบคุณคุณลุงสุเวศผู้ละหงอีกครั้งนะคะที่ ให้ทีมงานกลุ่มดินรักฟ้าได้มาเข้ามาสัมผัสกับชีวิตของลุงนะคะ
ใช่อย่างนั้นเนี่ยแต่ทีนี้ก็ ยกมือไหว้ก่อนดิ ยกมือไหว้นี้ปุ๊บ
อ๋อยกมือไหว้
ยกมือไหว้กล้องเดี๋ยวคุณลุงก็ยกตาม เอาใหม่อีกทีนึง
ถ้าคุณลุงไหว้คุณลุง
อย่างเงี้ยถูก
แล้วพูดเลยใช่ป่ะคะ
ไม่ต้องแล้ว